สั่นนิดนึงอ่ะ โอ้ย มันมืดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยมัน
โอ้วันนี้น้องกาย สุดยอดเลยลูก ขี่ช้างอยู่ใกล้ช้างงา ระวังพี่เป๊ปซี่ดึงขานั่นนะ วันนี้พระเอกเราเพิ่งมาจากแห่งานนะคะ ลายสวยมาก สาวทำไมยืนเป็นหุ่นยนต์อะไรนี่ ฮะ
ปะสิปะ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 เบาๆเก็บโอ้ยั่
น นถ้าเรื่องกินน่ะเรื่องใหญ่อีกแล้วนี่ มืดน่ะ รู้สึกว่ามันจะย้อนแสง มันอยู่ในร่ม เออ ตรงนี้สว่างอยู่ ว่าไงจ๊ะ
มันตักในงานที่สุด
พี่เป๊ปซี่กำลังเหนื่อยเลย น้องพูนทรัพย์มาเดินนะคะ มาเดินเล่นอยู่วัด เลยแวะมาหา นึกว่ายังไม่กลับมาจากแห่งาน
มาบ้านมา
น้องกายหยุดเรียนเลยใช่ไหมน้องกาย โควิดเข้ารอบสอง โรงเรียนสั่งปิดอีกแล้วนะคะ
อีก1 สัปดาห์
ปิด1 สัปดาห์ สบายอีกแล้ว เลยมาขี่ช้าง
ไม่สบายเลย
<laughs>
เดี๋ยววันพุธก็ไปรับงานอีก
สาวเธอรักเขาไหมนี่ ฮะ
ครับสิ
โควิดเข้ารอบสอง ช้างตกงานยิ่งแต่ลำบากกว่าเดิมอีก แต่ตรงนี้มืดน่ะ เป็นโรงช้างอย่างเงี้ย อ่อนเขาใหญ่
มึงเที่ยวไหม
มาเที่ยว
ได้เที่ยวหนึ่ง แค่เข้ากี่ ขั้นรถหนึ่ง
แบบสิ
สองคัน
เข้าของกันวันนี้เป็นวันทำงานอยู่แล้วไงวันแรก ก็ต้องเงียบ โอ้ย เดี๋ยวเขาก็ตวัดให้ฮะนั่น ดูดิ
ไอ้เกาะมาทางนี้หน่อยลูก
โอ้ย ดูดิ
เออเกาะมาทางนี้หน่อย
มืดน่ะ ตรงนี้เป็นโรงช้างแล้วมันย้อนแสง เป๊ปซี่
ไปดูแล้วมาลงกัน
จำศีลอีกแล้ว
ไปดูแล้ว
มังตะอินมังตะ ตอนนี้แอร์เนี่ยอยู่ไหมตอนนี้ ตอนนี้ บอกหน้า แต่ปอกโลดง ตอนนี้
แล้วไก่
นี่ไอ้
อยู่นิ่งๆกายอยู่นี่
ทางนี้ล้วงเขาใหญ่เลยดูดิ
บอกโลนะ
ล้วงแต่ปากเขา
บอกโล แล้วมองลาวแล้วมั้ง
โอ้หลับแล้ว
ว่าอยากไปถ่ายพี่หนุ่มสุรินทร์นี่
ถ่ายรอ เพลงประกวดวอเตอร์
ยังไม่มีโอกาสหรอกเดี๋ยวรอก่อน หันไปแล้วนู่น
ไปไหนนั่น
ไปไหนนะกาย หันมา
ทางนี้เหรอ
ได้อีทายเวลาเพลงนกกัวเวลามะนกกัวนะคือ
สเก็ตนั่นนะ
อีทายนี่ไงวอเตอร์
อ๋อนั่นแหละ
เพียงเน่า เดี๋ยวมันจะเป็นนิสัย
ที่เขามากินหมดเลย
ตรงนี้จะขุดทำอะไรนี่ปลูกหญ้าบ่นี่
ปลูกหญ้า
แต่อยู่ใกล้น้ำน่าจะเกิดดีอยู่นี่
ไว้ตัดเวลาไปแหงานมากลับมาก็ได้ตัดกินอยู่แถวใกล้ๆนี่ มีจอกโจตรงนะครูจากที่ห้วยไหล ไหลกันนะ ครูจากที่
ไปปลูกที่ทุ่ง โดนวัวกินหมดพี่เป๊ปซี่เรา สาวเอ้ยส่งเสียงหน่อย ทำไมเงียบแท้นี่ อยากมาอยู่นี่ไหมนี่ เดี๋ยวจะเอามาปล่อยที่นี่เด้อ อยู่ไหมมองตาพอมองตา <laughs> นานา นานาเลี้ยงน้องปูนซับด้วยเด้อ เออ <laughs> เอ้าทำไมปลายงาพี่เป๊ปซี่แตกนี่
เคยจัดกระแตะ
กายทำไมเงียบแท้ไม่มีอะไรคุยบ่ วันนี้ ช้างบ้านสลาเขาก็ชวนปันไปตั้งแก๊งอยู่แม่น้ำมูลไปไหมพ่อ ไปจากนี่
โอ้บ่าย 2จะบ่าย 3แล้วไปทันไหมเนี่ยถ้าทันก็ไป
ไปทันก็ไปบ่ เขาชวนกันไปนะคะ ชาวช้างตกงาน กลุ่มบ้านสลา ก็หลายเชือกด้วยกันอยู่ ขาดแต่น้องปูนซับตัวเดียวนี่ มาออยผู้บ่าวอยู่นี่แหละ ใช่ไหม เป๊ปซี่ วันนี้ไปกี่เชือกนั่นแห่งาน
ไปหลายเชือกอยู่วันนี้ไปประมาณถึง 7-8 เชือกอยู่
7-8 เชือก
แต่ธรรมดาเขาเอาเยอะอยู่ cancel หมด
อ๋อ
cancel แห่งานก็แห่แบบเงียบๆแห่แบบ
เพราะมันเป็นช่วงโควิดเนาะ
ประกาศ
เขาประกาศ ปิดจังหวัดแล้วค่ะจังหวัดเรานะสุรินทร์
แห่เงียบๆ
ห้ามมี กิจกรรม ชุมนุม
เอา
หลายๆคน
น้องนานา
เงียบกันนะคะนี่
มาใส่ปอกงาให้พี่เป๊ปซี่หน่อย
ไม่มีอะไรคุยกัน
มาใส่ปอกงาให้พี่เป๊ปซี่หน่อย
ในขาที่มันมีรอยแตกตรงนั้นดูให้หน่อยมันเป็นอะไร
มาเร็ว มานี่
นะอะไร
นั่นเด้นั่น
เล็บมาเกี่ยว
เออเล็บมันเป็นอะไรนี่
เล็บแตกยังไง
แตกจากงานช้างมา
ไออักอัดลอดที
แตกมาจากงานช้าง
ตอนนั้นบ่พอ
แตกมาจากงานช้าง
มันเจ็บๆมันเดินกระเพกกระเพกยังไงไม่รู้นะ
ขาทลายครูกับอีเนี่ย
แม่นนะ
ออกหมดแล้วน้องบีบออกแล้ว
กันน้องนั่น
มีน้อง กับน้องนึงนะ
น้องจะไปงานช้างนู้นแต่บีบออกหมดแล้วเช็ดแล้วก็เอายาเหลืองทา
สังเกตเห็นวันนั้นนั่น
ไม่มีแล้ว
ก็เลยว่ามันเป็นเล็บแตกด้วยเหรอเลยว่าอย่างนี้
แต่เนี่ยไอ้ทาแตกครัวกับแผลเลยถ้าแตกลึกจะเป็นแผลก็เป็นหนอง
เกลี่ยมแล้ว
อักเสบรักษายากเลยแหละนี่อย่างว่าเลยนะ
สายยากถ้าแตกแบบนี้ต้องดูดีๆ
เกลี่ยมแล้ว
เพราะว่าถ้าแตกข้างบนอย่างนี้ต้องรักษาดีๆ
กลัวมันอ้าเห็นไหมเนี่ยพ่อนั่นว่าแล้วนะ
อ้าเลย
กลัวมันอ้านั่นน่ะ เพราะว่าเล็บอ่ะ
เอาอะไรนั่นฮะ
น้อยครับ
ไปขี่กลับบ้านคนเดียวเด้อ
วันนี้ก็มาเยี่ยมน้องนานานะคะมาหาพี่แป๊บซี่ถึงที่
เนี่ย
ฝากให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจกันเข้ามานะคะคอมเมนต์เข้ามาช่องเราเยอะๆเลยค่ะ
พี่กำลังใส่ปลอกแล้ว
วันนี้ได้ควานน้อยด้วยหน้าบูด อู้ยู่อยู่
พี่ใส่ปลอกแล้วนาน่าไปไหนนั่น
ปลายงาแตก
เอาย่าเหรอ
ไม่ต้องเอามา เอามาทำไม
ไปนั่ง
วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องไป
มาเร็ว
บ้านนะคะไปอยู่แม่น้ำมูลสักพักหนึ่งก่อน
มานี่ มาละ
ไปดูควานต้นเขาทำกิจกรรมอะไรมั่งใช่ไหมคุณพ่อวันนี้
สุมบ้านศาลาครับ
ซุ้มสกงาน
มาเร็ว
ที่แรกง่วนนะ
ถือ
ควานต้นสายฝน
มานี่
ช่องสายฝน
เฮ้ยไม่ติด
สาวเธอยืนทำอะไรนี่หุ่นยนต์เลย
ไม่ติด
นี่เลยตัวกะเหรอ
รู้สึกว่าจะมืดมืด นู่นน่ะอ๋อนู่นพระช้างอันนี้ สีเดียวพลอยหายตกมันบ้างแล้วนะคะ
ทำอะไรน่ะนายเนี่ย ขี่ดีๆมันยกขาทำไมน่ะ
มันเจ็บขาขนาดอุ้ยนู่นนั่นเหล็กนั่นน่ะ นั่นน่ะอะไรติดนั่น
กายลง น่ากายลงแล้วนั่นน่ะ
ลงสิกายลงสิเขาจะทำไงลงไหม
ลง ลงไหมฮะ
ลงไหมเขาอยากให้ลงนั่น
ลงไหม อยากให้ลงแล้วนั่นน่ะ
เขาจะไปฟอร์เฟียผู้บ่าวนั่น ลงมาเร็ว <laughs> ลงก็ลง ลงมา
ลงอ่ะให้ลงเลยน่ะ เอาลงอ่ะไม่ลงบ่ เอาลงอ่ะ ให้ลงแล้วน่ะ
ขาเหยียบอะไรนะทำไม
เอาเร็วๆ กายลง
เดี๋ยวก็นางจะไปไหนนะทีนี้นะ
ไป ดูสิ
ดูนานาอยากขี่ช้างด้วย
ไงเจอไหม น่าขี่ไหมไหนดูสิ เขียนอะไร
ยืนทื่อเลย นานไปแล้วโอ้ย
เอ้ย
น้อง <laughs> โอ้น้องกายอยู่ขวางทางเขาเองนี่เนาะ <laughs> ดูซบเขาใหญ่ ท่าอ่อนเขา จะไปไหนมาเลยนี่
สีอะไร
พ่อดูเขาทำ
สีชมพูเอ้ยไม่ติดแล้ว
ดูดิ มีการแอบมอง
เอาไว้นี่แล้ว ผมซับบอกว่าอยากนอนกับพี่เป๊ปซี่แล้ว
ดูนะดูน้องทางมองไว้อยู่นั่น เขาอายหรือเปล่านั่น ซบเขาใหญ่เลยนั่นนะ นั่นว่าแล้วนั่น รักเขาพอดูดิ รักเขานี่
ไปนู่น
ไปไหนน่ะนะ เดินสำรวจใหญ่เลยทีนี้ ตรงนี้จะย้อนแสง มืดๆนะ หาลัดเลาะหาหญ้าแล้วนั่น สาวไปไหนนั่นมานี่เร็ว
เวลาเลิกงานไป
แขกไม่มีเลยกลับเร็ววันนี้ เงียบ ประชุมช้างตกงานเลยแหละวังทะลุ
มาถึงนี้นะ
เขาไปประชุมกันมานั่นเลยกลับ สำหรับวันนี้ลาคลิปไปก่อนนะคะ ลาคลิปไปกับ พี่แป๊บซี่สุดหล่อนะคะฝากช่องน้องพูนทรัพย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ